ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เก็บภาพตก เก็บตกภาพต่างๆ นะครับ วันเกษียณนะครับ วันครูมุทิตาเนาะ คือวันเกษียณ เพิ่นผู้ที่ใส่ชุดสี เขาเอิ้นว่าสีน้ำเงินแม่นบ่ครับ <laughs> นะครับ นี่ล่ะอาจารย์นะครับ เพิ่นครูครีมเนาะ ครูครีมเนาะ
ขอบคุณที่การครั้งหนึ่ง เจ้าน้องได้มาร่วมเคียงดินได้ ดินเฝ้าเอาใจ ดินไม้ดินหาฟ้าเลย เขาเอ่ยคนเคยเคียงไกล เขาเอ่ยคนเคยเคียงไกล เขามีไกลใจอ้ายบ่ว่า เขามันเป็นละคือดินและฟ้า คุณค่าเป็นตามกันเมื่อ ถึงความเจ้าเลยไงดี เอาใจดีพี่ชายไม่ว่า แค่แล้วแล้วมา กะบุญแล้ว
ครับ เก็บบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเก็บตกเนาะ หลังจากที่ว่าผูกข้อต่อแขนแล้วเรียบร้อยนะครับ
ที่ว่าถึงปีติที่นำแสดงความดีใจนะครับ
ว่าทั้งครูเอง
แสดงความดีใจกับคุณครู
นะ
ทั้งสองท่านนะครับ
มีความดีใจนะครับ
มุทิตาจิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่นก็เป็นลูกเป็นเต้าเนาะ
ครับ ก็มีการ
เขาเอิ้นว่า
หลังจากผูกข้อต่อแขนแล้ว กินข้าวแล้วนะครับ
อาชีพ
ก็มาร่วมสนุก
ข้าราชการเนาะ
ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ดีใจเนาะ เห็นชาวบ้าน
นะครับ ก็
นะครับ
เห็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะ มาลำฟ้อนให้เป็นส่งความสุขเนาะ เพิ่นก็น้ำตาซึมพุ้นล่ะเนาะ แนวก็เด็กน้อยมาโดนคนเฮาเนาะ เด็กน้อยมาโดนก็ผูกพันกับเด็กน้อยนะครับ ก็บ่ว่าผู้ใดนะครับเนาะ เคยอยู่นำเด็กน้อย คือเฮาไปโรงเรียน เฮาก็ผูกพันกับโรงเรียน เฮาเฮ็ดงานอยู่ไสก็ผูกพันกับโรงงานจั่งซี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศกำลังม่วนนะครับ ปุ๊บเลย ก็เป็นเสียงหมอลำ เสียงเพลงนะ จังหวะก็ Winya พาเที่ยวก็บ่กล้าเปิดเสียงออก เพราะว่าเฮ็ดยามใดฟ้อนรำยามใด โดนปั๊บนะครับ โดนลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ โดนจังๆ เลย ก็เลยบ่กล้าเปิดนะครับ เปิดออกมาก็เสียดายภาพบรรยากาศแบบนี้ ส่วนสุดท้ายเก็บภาพมาได้ ผมดูอาจารย์ ผอ. แต่ละโรงเรียนมาแสดงความยินดีนะครับ กับ ผอ. โรงเรียนหนองผือนะ ทั้ง ผอ. โคกสูง หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะ เพิ่นก็มาแสดงความยินดีนำ แล้วก็เพิ่นก็มาม่วนนำนะครับ ภาพแบบนี้คันบ่ถ่ายไว้เพิ่นก็สินะครับ ก็สิบ่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับ นางรำที่มารำนี่ก็บ่แม่นธรร รมดา มีแต่คนสวยๆ งามๆ แต่งมา โอ้ ลำงามคุบนะครับนะ แล้วก็บ่เห็นกันง่ายๆ นี่ครับเนาะ ก็สิมารวมตัวกันได้ โอ้ ยาก ในส่วนว่าซ้อมอยู่เป็น 2-3 เดือนนะครับนะ เอาจากบุญแห่เทียนพรรษาแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิมาแห่งานกฐินอีกนะครับ แต่แห่กฐินเพื่อออกพรรษานี่ก็สิมีการฟ้อนนะครับ บ่ทันได้ดูละเอียดนะครับเนาะ ถ้าเกิดมันมีเสียงเพลง เดี๋ยว Winya พาเที่ยวตัดคลิปตัดเสียงเพลงออกเนาะ เป็นบอกแทน ขออภัยพี่น้องนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศเพลงม่วนๆ ไปครับ เพลงม่วนๆ ฟ้อนงามๆ นะครับ นี่ก็ทาง ผอ. เพิ่นก็มานะครับ กิจกรรมนำ เห็นบรรยากาศเลยครับ โรงเรียนบ้านเกิด โรงเรียนเก่า
ผู้บ่าวทางบ้านงูเหลือม งูเหลือม
Winya พาเที่ยวก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับ ครูคิม ครูคิมนะ กำลังสิจัดนะครับ นะครับ บรรยากาศเนาะ นี่บรรยากาศของโรงเรียนเป็นแบบนี้ครับ ป่าไม้ชุ่มชื่นนะครับ ก็ยอมรับอยู่ว่าเพิ่นพัฒนาหลายนะครับ เด็กน้อยก็ได้หนังสือนะครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ